ยังไม่ plan แต่งรัก 10 ปีมั่นคงแล้วเปิดเรือนหอน้ำตาลพิจักขณาผ่านอาถรรพ์7 ปีไม่หวั่นแม้ยังไม่แต่งฝากไข่พร้อมมีทายาทน้ำตาลพิจักขณาเผยรัก 10 ปีไผ่พาทิตมั่นคงแล้วผ่านอาถรรพ์7 ปียิ่งดีกว่าเดิมส่วน plan วิวาห์ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนโอดโควิดมันร้ายทำ plan หลายอย่างล่มธุรกิจล้มแป๊บๆคบกันมานานถึง10 ปีแล้วสำหรับน้ำตาลพิจักขณาวงศารัตนสินกับไผ่พาทิตพิสิทธิ์กุลล่าสุดสาวน้ำตาลเผยว่าทุกอย่างดีขึ้นโตไปด้วยกันแต่ตอนนี้ยังไม่มี plan แต่งงานเพราะโควิดมันร้ายก็ดีขึ้นค่ะมันเหมือน step ชีวิตมันโตไปด้วยกันเรื่อยๆตอนนี้ก็เข้าปีที่10แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วค่ะจุดหน่อยที่เขาชอบเข้าป่าก็ไม่มีแล้วอาจจะเมื่อก่อนเราไม่ค่อยเข้าใจว่าแต่ละคนมีความชอบของตัวเองแต่ละคนอยากจะมีเวลาของตัวเองเมื่อก่อนเราว่างจากการทำงานเราก็อยากอยู่อยากใช้เวลาด้วยกันอยากไปเที่ยวไปช้อปปิ้งแต่พอเราเรียนจบเราทำงานแล้วเรามีธุรกิจส่วนตัวเป็นของเราเองเราก็เริ่มโหยหาเพื่อนบ้างแล้วจากเมื่อก่อนอะไรก็แต่เขาตอนนี้ก็ต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเองด้วยเวลาว่างค่อยมาใช้เวลาด้วยกันดูเข้าใจความรักเหมือนมัน10 ปีแล้วก็ค่อยๆโตมาด้วยกันเรื่อยๆปีแรกปี2ปี3อาจจะเป็นอะไรที่หวานแหววละมุนแต่มันไม่มีอะไรแบบนั้นแล้วตอนนี้จะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอยู่บนความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นสวีทมากขึ้นผ่าน7 ปีดีกว่าเดิมความหวานไม่ได้ลดค่ะตาลรู้สึกว่า7 ปีมามันดีกว่าเดิมช่วง 5-7 ปีมันเป็นช่วงที่เหมือนจะไม่ใช่เหมือนเขาจะมีความชอบเยอะมากยิ่งกว่าประกันชีวิตอีกกิจกรรมคือแน่นมากเราก็แบบเอ๊ะเราจะเอาตัวเราไปแทรกตรงไหนดีถ้าอยากมีช่วงเวลากับเขาก็ต้องเอาตัวเราไปอยู่กับกิจกรรมของเขาเราเลยรู้สึกว่าเหนื่อยกับการพยายามแต่พอเริ่มได้ปรับกันก็เข้าใจเขามากขึ้นเขาเองก็เข้าใจเรามากขึ้น